ชัยใจสมุทร ในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงเนี่ยนะ ที่ประชาธิปัตย์บอกว่า ต้องเอา สิบสาม ข้อที่ประชาธิปัตย์เสนอเนี่ยในชั้นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยนะหนุนกัญชาทางการแพทย์
ค่ะ
แล้วก็ตอกหมุดด้วยการบอกว่า ตอกหมุดด้วยการบอกว่าเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดที่คุณสาธิตแถลงเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะ หลังจากนั้นคุณสุภชัยเนี่ยแถลงโต้พูดง่ายๆ คุณสุภชัยได้บอกว่าที่ประชาธิปัตย์เสนอเนี่ย กรรมาธิการเอาไปพิจารณาแล้ว แล้วที่บอกว่าจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดนี่นะ ตอนนี้ เอาออกมาจากบัญชียาเสพติด ไม่ใช่การใช้อำนาจของพรรคภูมิใจไทยของกระทรวงสาธารณสุข แต่เป็นการพิจารณาของคณะกรรมการระดับชาติเลยนะไปฟังที่คุณสุภชัยใจสมุทรชี้แจงเพิ่มเติม
ดูเสมือนว่าหลังจากที่เราได้แถลงไป จนถึงวันนี้ผมได้ข้อสรุปได้อย่างหนึ่งว่า สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ท่านมาแถลงเนี่ย ท่านไม่ได้ไปอ่าน ร่างพระราชบัญญัติที่คณะกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วเสร็จเลย ร่างนี้สิ่งที่คณะกรรมาธิการ ได้พิจารณาเนี่ยนะครับ เป็นร่างที่ได้มีความครอบคลุม ทุกประเด็นทั้งสิบสามประเด็น ที่พรรคประชาธิปัตย์ ได้แถลงว่าเราไม่ได้ทบทวน ผมจะขอบอกว่าสิ่งที่ท่านเสนอมาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ เราพิจารณาให้ท่าน เราพิจารณามากกว่าท่าน เพราะเรามั่นใจว่าคณะกรรมาธิการของเราที่ประกอบด้วยสมาชิกพรรคการเมืองทุกพรรคนักวิชาการ นักทางแพทย์มาจากกระทรวงสาธารณสุขมาจากกฤษฎีกามาจากปปส.บุคคลเหล่านี้ได้พิจารณากันอย่างดีเรามีที่ปรึกษาที่มาจาก ราชวิทยาลัยทางการแพทย์มีมาจากหน่วยงานต่างๆมีประชาชนผู้เกี่ยวข้องมาจากผู้ป่วยสารพัดเหล่านี้เนี่ย เราเข้าใจว่าเรามากกว่าท่านดูเสมือนว่าหลังจากที่เราได้แถลงไป
คุณสุภชัยใจสมุทรเนี่ยบอกว่าถ้าประชาธิปัตย์
จนถึงวันนี้ผมได้ข้อสรุปได้อย่างหนึ่งว่า
จะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็ทำได้ นะเป็นสิทธิ์ของประชาธิปัตย์ แล้ว ถ้าเกิดประชาธิปัตย์จะทำอย่างนั้นจริงเนี่ยต้องไปดำเนินการไม่ใช่แค่เรื่องกระทรวงสาธารณสุขนะแล้วตอนนี้เดินหน้ามาเยอะแล้วด้วย ส่วนกฎหมายตัวนี้จะเป็นกฎหมายที่เอามาควบคุม แล้วย้ำว่าไม่มีเรื่องสันทนาการ ไม่มีเรื่องเปิดเสรีให้คนมั่วกัญชาได้ตามทุกตอกซอกซอยเหมือนภาพที่พยายามจะวาดกันไม่มีนะจึงอยากจะเตือนประชาธิปัตย์นะเตือนประชาธิปัตย์เดี๋ยวไปฟังคำเตือนจากคุณสุภชัยใจสมุทรนะฮะ
ยืนยันว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ แถลงจุดยืนชัดเจนว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็ได้ ท่านมีสิทธิ์ของท่านท่านจะล้มกฎหมายฉบับนี้ก็ได้ แต่ผลที่มันเกิดขึ้นจากการที่มีกัญชาเสรี เพราะท่านล้มกฎหมายฉบับนี้นี่คือความเสรีและนี่คือความหายนะ หายนะที่เกิดขึ้น ท่านรับไหวไหม ท่านจะกลับมาเป็น ท่านจะเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดอีกก็ได้ แต่ท่านไปชนะเลือกตั้งมาก่อน แล้วสาธิตวงศ์หนองเตยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่วันนี้ผมบอกว่า ถ้าจะคิดถึงอนาคตตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ท่านต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่าน แสดงจุดยืนวันนี้ ผมจะบอกว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทย ทำมาจนเต็มที่แล้วครับร่างฉบับนี้ไม่ใช่ร่างของภูมิใจไทยละแต่เป็นร่างของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ การที่ท่านแสดงจุดยืนตรงนี้ท่านกำลังดูหมิ่นดูแคลน การมาธิการซึ่งมาจากบุคลากรต่างๆมาจากทุกภาคส่วนจากทุกพรรคการเมือง ผมพูดประโยคสำคัญที่คิดว่าจะต้องเตือนท่านก็คืออย่าเล่นการเมืองจนทำให้บ้านเมืองเสียหาย ผมฝากแค่นี้แหละครับแล้วยืนยันว่าเราทำอย่างดีที่สุดแล้วขอบคุณครับ
นี่คือการแถลงช่วงเย็นเลยนะคือซัดกันไปซัดกันมาเลยเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นจับตาดูวันที่กฎหมายเข้าสภาเนี่ยโอ้โหบรรยากาศวันนั้นเนี่ยสภาเนี่ย จะกลายเป็นศึก ยิ่งกว่าแดงเดือดนะ
ต้องบอกว่านัวแน่นอน
แน่นอน